สำหรับการดู ผลการเรียนนะครับผ่านแอป schoolbright นะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ เปิดแอป schoolbright ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ สาม ขีดนะครับ กดเข้าไปนะครับ เลือกประกาศผลการเรียนนะครับ เลือกปีการศึกษานะครับ เลือกภาคเรียน กดถัดไปครับ รายการผลการเรียนนะครับ จะแสดงขึ้นตามรายวิชานะครับ ว่านักเรียนนะครับมีผลคะแนนเป็นอย่างไรนะครับ ในกรณีที่นักเรียนค้างงานนะครับ จะมีคำว่ารอ รอในที่นี้หมายถึงการรอส่งงานจากนักเรียนนะครับ เพื่อทำการประมวลผลเป็นคะแนนอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการดูคะแนนนะครับ ของนักเรียนที่ได้ทำการ ส่งงานและสอบนะครับ รวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ